สนับสนุนความฮาโดย กรุงทองพลาซ่า
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ฮาพลาซ่า ตอนไอดอลหนุ่มแดนมังกร
ดาราวงการบันเทิงตกงานกันเยอะ
<laughs>
ทุกวันเนี้ยบ่นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้หรอก
นี่
ยูทูบเบอร์ก็ตกงานกัน อินฟูอะดังใน TikTok อะ
เนอะ
ให้เขาให้ทำอะไรก็ทำไปอย่าบ่นเขาเป็นผู้จัดอะบริษัทฮาเขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำไปก่อน
นี่ ใช่ไหม เวลาเราเป็นผู้จัดมั่งเราก็อยากให้ดาราฟังเรามั่ง
นึกถึงหัวอกเขาหัวอกเราไงใช่ไหมล่ะ ไอ้พวกที่ไม่ค่อยชอบอ่านบทเป็นดาราเนี่ยไอ้พวกนี้มักง่าย มันไม่เห็นคุณค่าของบทไง
อ๋อ ถือว่ากลัวบาปกรรมว่างั้นเถอะ
อะไรเขาให้ทำอะไรทำไปเถอะวันหนึ่งไม่มีกินก็มาบ่นอีก ถูกปะล่ะ
อันนี้จากใจคนวงการบันเทิง
ปกติไม่ได้ขยันอย่างนี้นะ ตอนนี้เนี่ยในแอปพลิเคชันเนี่ยมันมีพวกโปรแกรมเกี่ยวกับว่าไอดอลที่เขามาเต้นๆแล้วก็แจกเงินกันอะ
ครับ เดี๋ยวนะเหมือนที่ผมเคยเห็นไลฟ์สดจากจีนป่ะที่มีผู้ชายมายืนกันเป็นแผงแล้วถ้าสมมุติว่าใครชอบคนไหนก็เปไปได้คนนั้นก็จะออกมาเต้นออกมาแสดงให้เราดู
ถูกต้อง
พี่ก็ดังอ่ะพี่ก็ดูดีพี่ก็ทำได้ไงพี่ไม่เต้นแบบเขาบ้างวะ
โอ้พี่พูดตรงนะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยนะมาริโอเมาเลอร์ไม่ได้เกิดนะพี่ไม่อยากทำแนวนั้นเดี๋ยวไอโอมันตกงาน
อ๋อกลัวเพื่อนจะไม่มีงานทำ
พี่กลับมาอ้วนดีกว่าอ่ะตอนนั้นพี่เคยผอมไปพักหนึ่งจำได้ไหม
เหรอ เคยช่วงนั้นน่ะโอ้ยรู้สึก50 โลมั้งน่ะ
ลงไป50 กิโลคนด่าพี่เลยไอ้ขี้เก๊ก
เอ้าไงกันเรารักสุขภาพเรา
บอกว่าไม่เหมาะกับมึงหรอกมึงไปผอมมาไม่ดีเลยพี่ก็เลยกลับมาอ้วนไงขึ้นมา100 กว่าโลเนี่ย
พอกลับมาว่าคนไม่ด่าเลย
ไม่เห็นตลกเลยไอ้สัตว์กลับมาอ้วนทำไม
อะไรวะเอาใจยากว่ะ
ใช่ประเทศไทยก็ต้องอยู่ให้เป็นจ๋าจ้าจ้าจ๋าไว้ นี่ไงเห็นไหมล่ะ
ให้ลูกค้ามา
มาแล้วเดินแมนเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เดินให้มันอ่อนช้อยหน่อยสิเธอ
สวัสดีครับ
ลูกค้าเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณลูกค้าโอ้ยว้ายเห็นไหมล่ะ
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับโอ้โหยังไม่ทัน
เห็นไหมล่ะ
อุ้ยรวยจังเธอ
อะไรได้แล้ว 50 โอ้สวัสดี
สวัสดีนะครับคุณลูกค้าคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่
บ
ค่ะ
ะ
คือว่าพวกเราคอนดอมเนี่ย
เฮ้ยแฟนดอม
แฟนดอม
มาตะลื่นเลย
เขาบอกมีโชว์ไอจอนด้วยใช่ไหม
ไอดอล
ไอดอล
ไอดอลจ้า
จะมาดูสิ
แต่ว่ากันว่าเนี่ยแก๊ง โบแดงเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยมาแบบเนี้ยมีแฟนกันหรือยังครับ
โอ้ย
อุ้ย
พี่จีบเลยเหรอ
ไอ้
นี่ อายทำไมเขามองฉัน
อ้าวอ้าวอ้าว
อุ้ยโอ้โหโกรธโกรธ
โอ้ร้อนแรงด้วย
เขาจีบฉันหรอกเธอ
ว่าแต่ว่าคุณโบแดงเนี่ยมีแฟนหรือยังครับ
ไอ้
นี่บอกมันถ้าอายก็ให้มันกลับบ้านไปก่อน
เขาเขิน
เล่นง่ายนะไอ้เหี้ยอายอย่างเดียวเลย
เฮ้ยพี่หนูรู้นะพวกพี่จีบเพื่อนหนูแล้วก็หนูด้วยเนี่ยขอโทษนะพี่พวกพี่ไม่ใช่สเปคพวกหนูอ่ะ
อ้าวฟาวเลยทีนี้ไม่ใช่สเปคอ่ะงั้นแล้วถามเลยแล้วกันนะว่าสามคนน่ะชอบสเปคแบบไหนอ่ะ
โอ้ยชอบเหมือนกันลองถามมาดิเดี๋ยวตอบเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
มันจะเป็นไปได้จริงเหรอถามเลยเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
ชอบคนสูงหรือคนเตี้ย
เตี้ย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 
ลองทีดิ
ทีนี้
อีกรอบอีกรอบเรื่องอื่นเรื่องอื่น
ทำไม ชอบคนผอมหรือคนอ้วน
ผอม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 
อ้วนมาช้ากว่าเพื่อนเลยอ่ะชอบคนไทยหรือฝรั่ง
ไทย
ฝรั่ง
ไม่อ่ะ ไม่แล้วกูไม่รู้เรื่องเลย ไอเนี่ยยังตอบฝรั่งเนี่ยตอบไทยมึงอะพูดอะไรแบบบ้าบ้าอะไรมึง
มีสเปคส่วนตัว
อ๋อเหรอชอบแบบไหน
มีหูมีตาจมูกมีปากและมีหำซ่อมพี่
แสดงว่าวันนี้ที่มาเนี่ยก็ต้องมีสเปคที่ชอบ
แน่นอนไม่งั้นไม่มาหรอก
แต่บอกก่อนนะว่ามาครั้งนี้เนี่ยนะต้องเตรียมเงินมาเยอะเลยนะ
เฮ้ย
หมดเลยนะบอกก่อนนะต้องเปย์หนักเลยนะอุ้ยมาแล้วมาแล้วแก๊งมาแล้ว
เฮ้ยไอดอลมาแล้วเหรอ
ไอดอลมาแล้ว
หน้าขาวชอบ
หลังแดงด้วย
ว่าไม่นั่งเก้าอี้
นี่เขาใช้ whitening ยี่ห้ออะไรเนี่ยขาวดิจังเลย
ขาวกว่าหัวคนแรกอีก
เบอร์หนึ่งไม่มีใครดูแลระยับมากเลยเนี่ย
อ๋อเสื้อเหรอ
หน้าเนี่ย
อุ้ยเขาส่งยิ้มให้ด้วย
ส่งยิ้ม
พี่แจ็ค
อำเยอะๆอำเยอะ
ไอเบอร์หนึ่งเนี่ยน่าจะใช้ AI เยอะ
AI หรือเอเลี่ยน
ไม่มีอะไรให้อำเยอะเบอร์หนึ่งแต่
ชอบเบอร์สามน่ารัก มันต้องงี้ไอ้น้อยหน้า
ต้องหน้าพองๆนวลๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยมึงอำเบอร์สองหน่อยเดี๋ยวไม่ชอบเรา
โยกฉีกอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ทำไมเขาพี่เอามาจากไหนเนี่ยทำไมโยกไม่พร้อมกันสักคนเลยเนี่ย
ดิวมาจากจีนเว้ยคอนเซ็ปต์คืออะไรรู้ป่ะ
ยังไง
ถ้าเราเลือกเบอร์ไหนเนี่ยนะเขาก็จะมาเต้นตรงหน้าเรา
แต่เราต้องเปย์เขาด้วยนะเปย์เลย
สมมติว่าถ้าเราถูกใจเบอร์ไหนเราเรียกเบอร์เขาแล้วเราก็ต้องเปย์เขาเขาถึงจะออกมาเต้นให้เราดู
ใช่ใช่
เฮ้ยเธออยากเห็นเบอร์ไหนเต้น
เฮ้ยงั้นผมขอเรียกก่อนได้ไหม
เอาก่อน
นี่ผมเอาลงได้แล้วนิ้วล็อกเหรอ
อันนี้ทะเลาะกันเหรอ
อันนี้เขาตีกันทำไม
ทะเลาะกันเองเหรอ
เอา
อ๋ออันนี้งั้นผมขอเลือกนะสมมติผมขอเลือก เบอร์4ให้ออกมาเต้น
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห step อันนี้ step หมดรอบอ๋อมันจะเป็นประมาณนี้
ใช่วันนี้อ่ะ
หมดเว้ยหมดเป็นหมดเว้ย เบอร์2เรียกเบอร์5กูหน่อยดิเรียกเบอร์5กูหน่อยดิ
โอ้ง้างท่ามาแล้วอะ
ไอ้เบอร์5หล่อ
เบอร์5ครับ โอ้มาจากกังนำ เป็นไงเป็นไง เต้นเหมือน ดูมี
เฮ้ย ให้ไป1,200
ได้เดี๋ยวแจกให้นะทีเดียว
โอ้ ย
ชอบจริงๆเลยตอนเนี้ยเล่นง่ายดี
แล้วเลยเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้ไทย ชอบเบอร์ไหนอะ
แหม่ลอยหน้าลอยตา เอาเถอะหน้าขาวขนาดนี้ปากแดงนี่เต้นสแกนแน่ อยากเห็นเบอร์3มาเจอ
เด็กบางแสนน่ะเหรอ
เอาเบอร์สามเอาเบอร์สามเบอร์สาม
อยากเห็นเบอร์ 3
เบอร์ 3ก็เรียกดิเรียกเลยเรียกเลย
เขาปากแดงดีอ่ะเขาปากแดง
เบอร์3เบอร์3เต้นหน่อยจ้า
โอ้โห
โอ้ยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ชัดยิกแยกแยก โอ้โห ถึงว่าไม่ยอมนั่งเก้าอี้
โอ้
เชีย
โห
ไม่เลือกไม่ถ้าไม่เลือกไม่ได้โป้ยนะ
เอาอีกรอบได้ปะ งั้นเบอร์หนึ่งละกันดู
อ้าวงั้นเบอร์ 1 ครับ
ความสามารถเยอะ
โอ้โหสเต็ปแต่เฮ้ย เฮ้ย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 
ถูกใจ
ออนเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
อ้าวเบอร์1เบอร์อะไรเบอร์อะไรพี่ชาย
โอ้ยสเต็ปมันเล้าใจ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์1
เอาเบอร์หนึ่งอีกรอบได้ไหม
โอ้โห
เบอร์ 1
อีกรอบ เบอร์หนึ่งอีกรอบเบอร์หนึ่ง
เบอร์อะไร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 
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์ 1ไปครับเรียกร้องครับ เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์1
เฮ้ยตอนซ้อม5 รอบสเต็ปอีกที
เฮ้ยไอด้วย ไอดอลประคองไอดอลหน่อย
ไอดอลไม่ไหว
เทปที่แล้วแค่จาม
ไอแล้ว
อยากมีทองมีทุนสะสมรีบซื้อกระทิงแดงมาคืออะไรคืออะไรคืออะไร
แล้วคำสำคัญด้วย คำแบบว่าสำคัญด้วย
เจ็บป่วยก็น่าจะโทรลาเขา
โอ้ยจะตาย
จริงนะถ้าพี่รู้สึกคัดจมูกพี่โทรลาแล้ว
เฮ้ยลุงหน่อยคันจมูก
นุ้ยช่วงนี้กูช็อตไอเวน
ร้อนเงินไง
ร้อนเงินสายเนี่ย
วันนี้ผมโอเคไหมลูก
เฮ้ยทุกคนโอเคเลยแต่ไอ้เบอร์2อะเอาเบอร์ออกดีกว่าหมายเลข2ไม่มีใครเลือกเลยเอาเบอร์2ออกเลยแกะป้ายออกเลย
แกะป้ายออกเลย
แล้วก็ไปปิดรายการในกล้องอะเหมือนรายการคดีเด็ดอะมึงแต่งตัวเหมือนพิธีกรคดีเด็ดดิ
อ๋อ พิสิทธิ์
แหม ออกมาตั้งนานเต้นก็ไม่ได้เต้น
เอ้า
โถทำไปได้
ไอ้นี่มันคนหัวหมอไหม
คุณผู้ชมครับ คนตาบอดซึ่งอยู่ในโลกมืดบางคนไม่สามารถมองเห็นได้เลยและบางรายมองเห็นแค่เลือนๆลางๆเท่านั้นการใช้ชีวิตในโลกมืดจึงยากและลำบากมากคนตาบอดจึงต้องมีไม้เท้าครับเป็นไม้เท้าขาวเป็นเครื่องมือนำทางอันสำคัญ นับว่าเป็นอุปกรณ์จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาเลยซึ่งไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลกเลย เปรียบเสมือนสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอดที่จะทำให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตในโลกกว้างได้อย่างอิสระ
นะครับประเทศไทยเนี่ยมีคนตาบอดมากกว่า 200,000 คนนะครับแต่ส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยกลับขาดแคลนไม้เท้านะครับทำให้เดินทางไปไหนมาไหนไม่สะดวกเพราะไม่มีอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันครับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอประสานบุญครับเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวหรือไม้เท้าขาวชำรุด สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้นะครับโดยไม้เท้าขาวเนี่ยอันละ600 บาทนะครับหรือสามารถร่วมบริจาคจิตศรัทธานะครับผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขบัญชีนะครับ 109-197-5994 ประเภทบัญชีออมทรัพย์นะครับชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 089-994-6656 หรือโทร 02-036-6988 หรือทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับ @tabc2016 นะครับหรือง่ายๆนะครับเพียงสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางสังคมให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่เป็นภาระของสังคมและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกับบุคคลปกติทั่วไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่จะร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้นะครับผมย้ำอีกทีนะครับสามารถบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีนะครับเลขบัญชีนะครับ 109 1975 994 ประเภทบัญชีออมทรัพย์นะครับ ชื่อบัญชีนะครับ กองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาตินะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 089 994 6656 หรือ 02 036 6988 นะครับ หรือทางแอปพลิเคชัน Line นะครับ @tabc 2016 นะครับ หรือสแกน QR Code Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
สัปดาห์หน้ามาหาแบบใจละลายไปด้วยความน่ารักของเธอคนนี้เบลพัส
เมียจ๋าอยู่นี่แล้วนะ
โอ้ยอะไรเธอ มีอะไรอ่ะ
มานี่สิจ๋าที่รัก ดู
ทำไมเธอมีอะไรมีอะไร
เป็นไง
เรานอนอยู่เนี่ย
ถ้าได้สักคนจะไม่บ่นเลยสักคำจะนั่งนวดนอนคำนั่งกึงนอนเค้นได้แค่คืนเดียวจะกอดให้เยี่ยวกระเด็น
จะบอกให้ผู้หญิงสวยคนนี้ไม่เคยเที่ยวผับไม่เคยเที่ยวเทคตื่นเช้าครับเนี่ย
โอ้เมื่อคืนกลับตี 4กูเห็นเนี่ย
อย่าไปบอกใคร